รีแคปวันพีซตอนที่ 1147 มาดูกันว่าตอนนี้มีเรื่องที่น่าสนใจหรือข้อมูลที่สำคัญอะไรบ้าง เปิดมาก็จะเป็นฉากนึกย้อนถึงคำพูดของเซาโลก่อนที่เขาจะสลบไปเขาได้บอกให้นิโคโรบินกับชอปเปอร์ซ่อนตัวอยู่ในผมของเขา อย่าเพิ่งรีบออกไปเพราะออกไปก็สู้ไม่ได้ ให้รอและคิดหาวิธีช่วยเด็กๆทีหลัง และยังบอกอีกว่าเขารู้จักเจ้าพวกนั้น พวกมันก็คือภาคีอัศวินเทพ และพวกมันมีพลังอมตะ ซอมเมิร์ดหันไปถามกุนโกะว่าจะเอาตัวลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางไปด้วยหรือเปล่า เพราะตอนนั้นนามิ จินเบ Usopp และก็ Brook ได้ถูกกุนโกะจับตัวไว้เรียบร้อยแล้ว แต่เซนต์กิลลิงแฮมก็ได้พูดแทรกเข้ามาผ่านแมลงโทรสารว่าอย่าพูดบ้าๆสิเว้ย พวกแกอยากให้หมวกฟางโกรธหรือไงวะ เพราะในมุมมองของกิลลิงแฮมมันไม่อยากปะทะกับพวกสี่จักรพรรดิแค่อยากทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาให้เสร็จแล้วก็กลับ ตัดไปที่สมาชิกกลุ่มหมวกฟางทั้ง 4 คนที่โดนจับกำลังพูดคุยกันถึงความน่ากลัวของกุนโกะ แต่อยู่ๆเธอก็เดินเข้ามาแล้วใช้ดาบชี้ไปที่หน้า Brook พร้อมกับเอาส้นตีนเหยียบปลายคางของ Brook โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่า Brook จะเห็นกางเกงในของเธอหรือเปล่า จากนั้นกุนโกะก็บอกให้ Brook มาเป็นทาสแล้วแต่งเพลงเพื่อเธอไปตลอดชีวิตซะ นามิและคนอื่นๆต่างก็ตกใจที่คนอย่างกุนโกะที่เป็นเผ่ามังกรฟ้าก็ชอบฟังเพลงของ Brook ด้วย แถมจินเบยังแซว Brook อีกว่าโดนพวกคนใหญ่คนโตชอบเข้าซะแล้วสิ จังหวะนั้นซอมเมิร์ดก็ได้ตะโกนห้ามกุนโกะว่าอย่าได้คิดเชียวนะเว้ย เพราะมันเองก็ไม่อยากมีปัญหากับพวกสี่จักรพรรดิเหมือนกัน ตัดไปที่กุนโกะที่กำลังจ้องหน้า Brook เพื่อรอฟังคำตอบ Brook ก็ได้ตอบไปว่าขอโทษด้วยนะ ตั้งแต่ที่ได้รับชีวิตที่สองจากกัปตันลูฟี่ ฉันก็สาบานไว้แล้วว่าจะภักดีต่อเขาเท่านั้น ทางด้านกุนโกะก็สวนทันควันว่าถ้าปฏิเสธฉันจะฆ่าแกทิ้งซะ Brook ก็บอกว่าเอาเลย ขอยอมตายดีกว่าอยู่อย่างไร้เกียรติ หลังพูดจบกุนโกะก็ได้ประเคนส้นตีนให้ Brook งามๆไปหนึ่งดอก ซอมเมิร์ดได้ถามกิลลิงแฮมผ่านแมลงโทรสารว่าได้ยังวะ ทางฝั่งกิลลิงแฮมก็ตอบกลับมาว่าได้แล้วเริ่มได้เลย จากนั้นซอมเมิร์ดก็ได้พูดผ่านแมลงโทรสารเพื่อกระจายเสียงของเขาให้ทุกคนที่อยู่บนเกาะเอลบาฟได้ยิน แล้วพี่แกก็บอกว่าถึงชาวเอลบาฟทุกคนที่กำลังยุ่งอยู่กับการรับมือกับเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้น ทั้งหมดนั้นคือฝีมือของพวกพี่เองน้องๆ จากนั้นมันก็แนะนำตัวเองว่าข้าคือคมดาบพิทักษ์แดนศักดิ์สิทธิ์แมริจัว ภาคีอัศวินเทพซอมเมิร์ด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 หลังจากที่ได้ยินสิ่งที่ซอมเมิร์ดพูดไปคนในเอลบัฟทุกพื้นที่ต่างก็ตื่นตกใจและตั้งคำถามว่าพวกรัฐบาลโลกมันทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรวะ นอกจากนี้ซอมเมิร์ดยังได้บอกอีกว่าพวกมันได้จับตัวเด็กๆคนยักษ์ไว้10 คน ส่วนเหตุผลก็คือเพื่อใช้เป็นเครื่องมือบังคับให้คนยักษ์ยอมเป็นทาสนักรบของพวกมัน และมันก็บอกอีกด้วยว่าเด็ก10 คนที่จับตัวไว้นั้นชื่ออะไรกันบ้าง ก่อนจบตอนซอมเมิร์ดได้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ต่อไปนี้คือคำสั่งชาวเอลบัฟจงฟังให้ดี และนี่ก็คือข้อมูลสำคัญทั้งหมดของ One Piece ตอนที่ 1147 สามารถอ่านด้วยตัวเองแบบฟรีๆ และถูกลิขสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน Manga Plus by Shueisha